อ่ะน้องใหม่ละครปล่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ปล่อยเพลงแล้ว
ปล่อยไปแล้วปล่อย teaser ไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะรักร้าย
<laughs> ดีมากเลยค่ะ
เห็นบอกพูดอะไรไม่ได้เลยเหรอมัน
คือที่จริงคือมันเป็นละครที่มันมีเหมือนความลับเยอะมากค่ะในนั้น แล้วก็เราก็ไม่รู้ใครเป็นรักใครเป็นร้าย มันก็เลยชื่อเรื่องว่ารักแร้ค่ะ
อืม รักร้าย
รักร้ายค่ะเออลองให้แม่แก้
เออ โอเค
อืมค่ะ
แต่ก็ยังถ่ายกันอยู่เลยใช่ไหมไม่
ใช่ ใช่ค่ะเหลืออีกประมาณ10กว่าคิวค่ะ
เออ
ใช่เพราะต้องรีบปิดก่อนเพราะนักแสดงจองตั๋วเที่ยวกันหมดแล้ว
เออถ่ายไปออนไปเหรอ
ต้องรีบปิดถ่ายไป on ไปนิดนึงค่ะใช่แต่ว่าเราก็แบบ
เออเออ
เราถ่ายมาได้ค่อนข้างเยอะแล้วค่ะคือตอนนี้ก็เหมือนแบบตัดไปด้วยแล้วก็ดูตอนไหนแล้วยังรู้สึกว่าแบบถ่ายเพิ่มแก้ตรงไหนได้บ้างก็ตอนนี้ก็มีการถ่ายเพิ่มมีเวลาปั้นกับมันให้มันออกมาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
ไม่ถึงขั้นต้องเร่งข้ามวันข้ามคืนอะไร
ไม่เร่งถึงขั้นนั้นค่ะเพราะว่าแบบ โห เขาถ่ายกันมาได้ค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ
อืมจริงๆนักแสดงรู้กันไหมคะว่าแบบทิศทางผู้กำกับเขาตัดเป็นทางไหนหรือว่าแม้แต่นักแสดงเองเขาก็เก็บเป็นความลับหรือยังไง
เขาบอกให้ทุกคนเก็บเป็นความลับค่ะใช่เขาบอกให้เหมือนตัวดาวิเองตัวทุกคนน่ะ
อ๋อ
ห้ามพูด
ห้ามพูดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เออ
คือที่จริงแล้วอะค่ะมันเหมือนที่เราไม่พูดไม่ใช่อะไรนะคะเพราะเราอยากให้คนดูสนุก
อ่า
เราอยากให้คนดูสนุกว่าแบบให้ลุ้นว่าตอนต่อไปใคร
จะยังไง
มันจะทำอะไรเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้ารู้ไปหมดแล้วหรือว่ารู้ตอนจบของเรื่องรู้ว่าคนนี้เป็นอย่างนี้คนนั้นเป็นอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวมันจะไม่ลุ้นไม่สนุกไงเหมือนเราดูซีรีส์เกาหลีเราก็แบบเราก็ไม่อยากให้เพื่อนมา
อืมอืมอืม
spoil ถูกไหมใช่ค่ะเรา
เออ เออ
คือเรื่องนี้เขาบอกว่าบทแบบแซ่บมาก
เป็นบทของพี่เจี๊ยบค่ะซึ่งแบบ สารตั้งต้นของเรื่องนี้เลยคือดาวิอยากเล่นกับพี่เจี๊ยบบทพี่เจี๊ยบ
อ่า
ดาวิอยากเจอบทพี่เจี๊ยบสักครั้งแล้วก็ทางผู้ใหญ่ก็จัดให้ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เล่นบทพี่เจี๊ยบสักครั้งอ่ะ
มันแซ่บสมใจดาวิไหมคะ
สายแก่ใจดาวีไหมเจี๊ยบเขียน
คือ จากคนที่ติดตามละครหรือบทหลายๆเรื่องของพี่เจี๊ยบอะค่ะ สาแก่ใจนะสาแก่ใจคือเหมือนแบบเราเป็นนางเอกที่เราโดนกระทำมาแล้วเราแบบ
อืม
เราไม่เคยได้วันทองได้ถีบอกครั้งเดียว
เออเออเออ
วันทองได้ถีบอกครั้งเดียวมันแบบ
มันอัดอั้น
ใช่ดังนั้นเรื่องเนี้ย
อืม
ค่ะ
เออแสดงว่าสู้คนแหละ
ได้แค่นี้เหรอ ได้แค่นี้ใช่ไหมค่ะ
เรื่องเนี้ยสู้คน
ดาวิจะไม่ยอมคนอีกต่อไป
เออ ดาวีจะไม่ใช่เหยื่อของ
ได้ไหม
spoil ไม่ได้ฉันรู้ว่าเธอคันปากอยากพูด
ดาวีพูดได้ไหม
ดาวีจะไม่ใช่เหยื่อของแกอีกต่อไปใช่ไหม
ดาวีออกกำลังกายอยู่
อ่า อ่ะเดี๋ยวให้ไปรอดูวันไหนฮะน้องน้องใหม่
วันที่20นี้นะคะ20เดือนมีนานี้นะคะ ฝากด้วยนะคะกับละครรักร้ายทางช่องวันนะคะเดี๋ยวก็มาดูไปพร้อมกันค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับละครเรื่องนี้ค่ะฝากด้วยนะคะ
เออ เรื่องนี้คนจะไม่เกลียดเรา จะไม่ใช่นางเอกที่คนเกลียดเนาะ
ลองดูค่ะลองดู
จะไม่ แต่ก็ไม่น่าสงสาร
ลองดู
ไม่
ไม่หลุดเลย
ช่องวันมาบอกหน่อยเร็วช่องวันอยู่ไหน
นี่ค่ะ
ช่องวันมา
ทั้งวันก็ห้ามพูดเดี๋ยว
ได้
เออ
ได้แค่นั้นแหละได้แค่นั้น
ข่าวว่า PR มาสัมภาษณ์ตัดอะไรก็ไม่ได้เลย
เออได้แค่นั้นนะเดี๋ยว spoil อ่ะ
ค่ะ ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
มาถึงตำแหน่งใหม่ของเราบ้าง คุณสามีแห่งชาติเป็น daddy แบบ
ทรงผมใหม่
สาวๆแบบโอ้โหคลั่งรักพี่ใหม่กันไม่ไหว
Daddy ครับ
ติดใจหรือยังไงคะกับลุคผมสั้นหรือยังไงน้องใหม่
คือดาวิอ่ะ บอกไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยว่าดาวิตัดผมเมื่อกลางปีที่แล้วอะค่ะ
อืม
แบบไม่มีใครรู้หรือว่ารู้ค่ะ
เออ
อ๋อคือตัดไปแล้ว
ตัดผมสั้นใช่ไหมตอนนั้นเออ
ตัดรอบหนึ่งใช่ไหม
นั่นน่ะตัดตอนกลางปีที่แล้วเลยค่ะแล้วก็แบบพยายามใช้ชีวิตคือตัดผมเพราะว่ารับโปรเจกต์หนึ่งไว้ค่ะ
เออเออ เออ
แล้วใหม่ก็ตัดสั้นแบบสั้นเลยค่ะแบบข้างหลังสั้นไปหมดเลยอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่ใหม่ก็แบบใช้ชีวิตด้วยการติดวิกตลอดอะใส่
อ๋อ
hair ตลอดแล้วก็แบบไม่บอกใครอะค่ะแต่มันเริ่มทนไม่ไหวแล้วมันก็แบบก็เลยแบบไม่เป็นไรให้คนรู้ก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นการตัดผมเพื่อที่จะถ่ายซีรีส์
เออ
Netflix เรื่องเนี้ยค่ะ
อ่า
ทำไมถึงยอมลงทุนหั่นผมอันยาวสลวยของเรา
ไม่รู้มันเหมือนแบบ มันถึงจุดจุดหนึ่งในชีวิตที่มันเหมือนแบบ เราอยากทำอะไรสักอย่าง อยากทำอะไรสักอย่างแล้วอะมันเหมือนแบบ เราเบื่อตัวตนเรามากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเราเบื่อเราเห็นตัวเองแล้วเราแบบ
อืม อืมอืม
อยากเอาสิ่งนี้ออกไปอะอยากตัดผมแล้วก็
เออ
ที่
ไม่เสียดายใช่ไหมตอน
ใช่ทำไม
เออ
ตัดตอนจังหวะ
ค่ะ
เออ
แล้วมันไม่
<laughs>
แล้วมันได้อะไรใหม่ๆกลับมาไหมพอตัดปุ๊บ
ดีเลยค่ะพอใหม่ก็รู้สึกว่าเวลาใหม่เข้าไปในกองเข้าไปในฉากใช่ปะคะใหม่ก็จะรู้สึกแบบเราเป็นตัวละครนั้นไปเลยอะ
แล้วสำหรับงาน
เออ
อืม
อื่นๆที่เราจะต้องต่อตลอดเวลามันสร้างความลำบาก
ร้อนมากคันมากเลยค่ะแต่แบบมันก็คุ้มค่าที่เราได้แบบได้ลองลงทุนลองทำอะไรกับโปรเจกต์นั้นก็คือเรื่องนี้ก็คือเรื่องที่ใหม่ผอมก็เรื่องเนี้ยค่ะเรื่องเดียวกัน
อืม เออเรื่องนี้คือสุดสุดมากคือเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างเพื่อเรื่องนี้เลย
อืมใช่ค่ะเรื่องนี้ก็คือโดน ว่าผอมแบบผอมไปหรืออะไรเงี้ย
เออ เออ
ก็คือเพราะ ทำเพื่อโปรเจกต์เนี้ยเลยค่ะ
จริงๆทำไมมันต้องผอมขนาดนั้นสำหรับโปรเจกต์เนี้ย
เออ
ทำไมต้องผอม
คือหนูว่ามันคงเครียดมากจริงๆอ่ะมันเครียดมากเลยค่ะมันเครียดมากเลยด้วยกับผู้กำกับก็คือเราอินมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
ร่วมกับการที่เราเปลี่ยน ไม่ใช่ใหม่ดาวิกาเลยอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าเรากลายไปลองใช้ชีวิตแบบตัวนั้นดูอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
คิดแบบเขาทำอะไรแบบเขาดูอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายว่า เราก็ผอมสู้แบบไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
พุ่มกับขอไหมใหม่ตอนนั้นนะคือแบบอยากให้
เหมือนผู้กำกับไม่ได้ขอเลยนะคะ
ไม่ได้ขอแต่เราอยากเปลี่ยน
แต่
น้องใหม่
เอง
มันเหมือนแบบ
ดีไซน์เอง
มันไปของมันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่า
แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นมากๆแล้วค่ะไม่มีอะไรเลย
แสดงว่า character คือออกมาชีวิตประจำวันเราด้วยเหรอตอนนั้นน่ะ
อืมค่ะ
แล้วใหม่ออกไปเจอคนปกติไหมลูกตอนนั้นหรือว่า เก็บตัว
อืม ค่ะก็คือออกไปเจอคนนะคะแต่คนก็จะไม่ค่อยชอบเจอใหม่ช่วงนั้นเท่าไหร่
อืม
เออ
อะไรประมาณเนี้ยค่ะถามพี่ก้าวได้
เออ
<laughs> พี่ก้าวจะไม่ชอบเจอใหม่ตอนนั้นเลยอ่ะ
หม่นหมองเราแบบ
เพราะตาใหม่เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ประมาณนั้น
อ่ะแล้วใหม่ไม่อึดอัดตัวเองเหรอเพราะว่าที่ก่อนหน้านี้เราเป๊ะมากเราอย่างเงี้ย
มากค่ะ มากค่ะมากค่ะแต่แบบ คือพอจบแต่ใหม่คือถ้าไม่จบโปรเจกต์ใหม่ใหม่ปล่อยเขาไปไม่ได้ค่ะใหม่ปล่อย character ไปไม่ได้ใหม่ก็ต้องจบก่อน
อืม อืม
แล้วใหม่ถึงจะปล่อยเขาไปแล้วใหม่ก็ค่อยไปหาทางรักษาเอาอะไรเงี้ยซึ่งมันก็มีคลาสที่แบบช่วยรักษาได้เยอะเลยค่ะ
ก็คือต้องเอา
เอาตัวเองออก
ตัวละครออกจาก
ใช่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 
ตอนนี้หายดีแล้วแต่กระบวนการเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นยากไหม
ไป
ยากมากค่ะพังพินาศหลายอย่างมากเลยค่ะ
อย่างเช่น
เออ
มันพังหลายอย่างอะทุกคนคือ การเป็นนักแสดงคือใหม่ไม่เคยทำพอทำปุ๊บรู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ถ้าสมมติมีโปรเจกต์ไหนอีกก็จะไม่เลือกทำแบบนี้อะค่ะ
อืม
เพราะว่ารู้ว่ามัน
เรา กับมัน
ใช่รู้ว่า
มันไม่ดีกับตัวเราด้วย
อืมใช
แสดงว่าทำ
่
ย้อนกลับ
สภาพจิตใจด้วยใช่ไหมที่กระทบ
ใช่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 ค่ะแต่ก็โอเคค่ะก็เป็นแค่ช่วงหนึ่งช่วงนั้นแหละของชีวิตก็ได้เรียนรู้ก็โอเคค่ะ
ตอนนั้นรักษายังไงน้องใหม่ไปหา
อ่ะแล้วในเรื่องของสุขภาพใหม่
therapy หรือว่าไงฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือหานักบำบัดเลย
ใช่ค่ะหาเอิ่มจิต
อ่า
แพทย์ค่ะแล้วก็ไปเข้าคลาสเพื่อให้รักตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่ะแล้วสุขภาพ
อืม
พวก self love สุขภาพก็คือก็ต้องมาบิวใหม่ค่ะเพราะว่าตอนนั้นมันสู้มากๆเราก็ต้องมาบิวใหม่ค่ะ
อ่ะ
อืม
ใช่ค่ะก็นี่เลยค่ะก็กินนมอัลมอนด์นะคะกูริโกะอัลมอนด์โคกะนะคะ
อ๋อ ตอนนั้นยังไม่เข้า ตอนนั้นยังไม่เข้าเลย
กินไว้ก่อน1 ปีไงครบ1 ปีพอดีแล้ว
กินกินมีโปรตีนเยอะมากค่ะ
เออแบบ
อ่า
กูริโกะอัลมอนด์โค
ร้านลูกค้าส่งมาให้เราลองกินก่อนอืม
ใช่เพราะ เห็นผอมปุ๊บลูกค้าส่งกูริโกะมาเลย
อ่าส่งมาเลย นี่
ไม่แล้วคนรอบข้างว่าไงบ้างอย่างพี่เต๋ออย่างคนที่แบบใกล้ชิดเราจริงๆอ่ะเออ
พี่เต๋อกลัวไหม
เออ
ลองไปสัมภาษณ์เขาสิ
เออ
พี่เต๋อก็ไม่อยากเจอเราช่วงนั้นใช่ไหม
ลองไปสัมภาษณ์ลองไปสัมภาษณ์เลยค่ะ
เขาเป็นไง
ถามพี่ก้าวถามพี่ก้าวถามพี่ก้าวเลยถามพี่ก้าว
เออยังไงพี่ก้าวอาการเป็นยังไงเล่าสิแม่
เขาน่ากลัวเบอร์ไหนคนรอบข้างเขาลงมติว่า
ถามพี่ก้าว
ตีแม่
เฮ้ย
ตีแม่ตี
ไม่ใช่
ตีพี่ก้าวเหรอ
จริงเหรอ
ทำไมพี่ก้าวกินหมูกระทะต่อหน้าเหรอถึงตี
ไม่ใช่ ไม่ใช่ แบบเหมือนแบบสมมติเห็นคนตายไม่รู้สึกอะไรอะไรเงี้ยแบบ
อุ๊ยทำไมอ่ะ
คือแบบ
หรอ
คือแบบมันเป็นในเรื่องนะคะแบบมันเป็นแบบ
จริงๆต้องบอกแล้ว character ในเรื่องมันเป็นยังไงแล้วเนี่ย
เฮ้ยทุกคนต้องรอดูทุกคนต้องรอดูค่ะ
ตีโจทย์ยากแล้วเนี่ย
นี่คือยังไม่เปิดตัวเลยนะเรื่องนี้
ทุกคนต้องรอดู ยังไม่เปิดตัวเงียบมากเลยค่ะไม่รู้จะ
ไม่งั้น
on หรือเปล่า
ไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปมันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราทำไหม
คุ้มค่ามากค่ะสักครั้งหนึ่งในอาชีพนักแสดงอะค่ะ
อืม อืม
การที่เราถอดร่างเนี้ยออกไปได้หมายถึงถอดความเป็นดาราของเราออกไปได้อะ
อืม
มันเป็นอะไรที่แบบสาแก่ใจมากเลยค่ะ
อืมแล้วมันมีคนเตือนไหมใหม่จริงๆวิธีเนี้ยครูการแสดงหลายคนจะไม่แนะนำให้ใช้วิธี
แต่เรา
หรือว่า
ใช่
นี้ด้วยอะไรเงี้ย
จำเป็นต้องทำขนาด
method มันเรียกเหมือน method แต่ดาวิรู้สึกว่ามัน
เออ
คล้ายๆแต่ว่ามันเราไม่ได้อยากทำอะเรารู้ว่ามันแบบมันอาจจะยากมัน
เออ
deep เกินไปอะไรเงี้ยแต่ว่าอยู่ๆมันก็อ๋อมันคงเป็นอย่างนี้แหละอะไรเงี้ยค่ะ
แต่เราก็จะไม่ทำแล้วเนาะ
ไม่ทำแล้วไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว
เออ
ไม่คุ้มไม่คุ้มเลยค่ะไม่คุ้มไม่คุ้มกับ สภาพจิตใจเราไม่คุ้มกับร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะบาง
อืม
เล่นแล้ว cut แล้วก็พยายามอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงดีกว่า
อืมอืม
ใช่เพราะว่าเนาะพี่ก้าวเนาะ
อืม
อ่าโอเค
แสดงว่าพี่ก้าวโดนเยอะ
พี่ก้าวเขาไม่ชอบเลยค่ะชวนไปดูแบบไปดู playback ไปดูแบบอะไรเอ้ยเหมือนไปดูที่ตัดต่อเสร็จแล้วเงี้ยเขาก็ไม่ไปดู
ณตอนนั้นใช้ระยะเวลา
เห็นพี่ก้าวกระซิบบอกว่ามีจิกหัวลากกระชากพี่ก้าวด้วย
อุ้ย
ไม่มี
พี่ก้าวกระซิบตอนไหนคะ
ใหม่ใหม่หรือรถเคนคะ ลากพี่ไหว
เล่นตัวเอง
ณตอนนั้นมันระยะเวลาประมาณเท่าไหร่กี่
กี่เดือนที่ต้องอยู่กับสภาพ
ระยะเวลาประมาณกี่
เออเออ
character นั้น
character นั้นเหรอคะประมาณ4 เดือนไหม4 เดือนไหมคะ4
โห
เดือนไหมแม่
ประมาณกว่าจะสลัด
ประมาณ4 เดือน
แล้วเราใช้เวลาสลัดนานกี่เดือนหาใหม่
ออกอีก
ก็มากมากกว่าที่เล่นนะเนาะประมาณใช่ค่ะ
รักษา หรอ
ใหม่ต้องกินยาตั้งแต่ตอนนั้นจน
ต้องกินยาด้วยเหรอ
จะสิ้นปี
เนี่ยเดือนพฤษภาเนี่ยน่าจะต้องคุณหมอเหมือนจะให้หยุดยาแล้วค่ะ
อย่างคุณหมอ
ตอนนี้คือยังกินอยู่เหรอะฮะ
กินค่ะ
โอ
อย่างคุณหมอบ้อกไหมคะว่าหมายว่าแบบมันเข้าข่ายว่า panic หรือว่าซึมเศร้าหรือว่าอะไรอะไรเงี้ย
มันคือโรคอะไร
คือหนูอุ้ยตายแล้วไม่อยากพูดเลยอะ
เออ
อุ้ยอีกนิดจะจบแล้วลูก
ไม่อยากพูดเลยอะแม่
เป็นซึมเศร้า
เออ
ไม่ได้เป็น
เลยเหรอ
ไม่อยากพูดเลยว่าเป็นโรคอะไรอะแต่ว่ากินยาแล้วกันค่ะ
อ่าอ่า
กินยา
ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
น่าจะ panic ได้ไหม
ก็เออ panic แล้วค่ะ
มันก็คือโรคที่มันก็คือสิ่งที่เราถามตลอดว่าใหม่เคยกินหมูกระทะไหมใช่ไหมช่วงนั้นใช่ไหม
ฮะ
ช่วงที่สู้ๆแบบ
เออ
ใช่ใช่ใช่ช่วงนั้นแหละค่ะช่วงนั้นแหละที่แบบโดนบอกว่าโอ๊ยทำไมหน้าแก่จังทำไมคอเหี่ยวทำไมแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วงนั้น
รู้จักหมูกระทะไหม
แต่เราพูดไม่ได้อะเนาะ
ที่แบบโดนบูลลี่หนักๆมากๆโดนมากที่บอกหน้าเหมือนผีอะ
เออ
เออนอกจากรักษาสภาพจิตใจแล้วสภาพร่างกายมันมีโรคอะไรไหมที่ต้องตามมากับ character นั้น
ร่างกายเหรอคะ
ใช้เอฟเฟกต์กับร่างกายตอนนี้ต้องที่ต้องดูแล
ผอมถ้าผอมมากๆหัวใจมันจะเต้นแรงมันจะเต้นเร็วไปมันจะเต้นเร็วไปมันก็ต้องแบบ
อืม
มันจะเหนื่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
กูริโกะอัลมอนด์โคกะค่ะทุกคน
อ่าอุ้ยเข้าลูกค้าได้ตลอดเวลาเลย
ช่วยค่ะโปรตีนโปรตีนค่ะ
แล้ว
ไม่เดี๋ยว deep เกินไปเดี๋ยวมันจะ
เออแต่ว่าตอน
deep เกินไป
แต่ว่าแฟนแฟนอ่ะน้องใหม่บอกแฟนๆว่าคือก็ไม่ต้อง
แล้ว
อายุโอเคค่ะ
โอเค
อายุโอเค
อ่ะแล้วตอนนี้เวลาไปไหนมาไหน
แฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงใช่ไหมว่าแบบทุกอย่างดีขึ้นแล้ว
แฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงดาวีค่ะ ก็ดาวีทำเต็มที่เพื่อโปรเจกต์นี้ค่ะ แล้วก็ดาวีมีความสุขมากที่ได้ลองทำอะไรแบบนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ดูซีรีส์ Netflix เรื่องนี้นะคะ แล้วก็แบบมีความสุขแล้วก็เห็นความทุ่มเทของดาวีกับโปรเจกต์เรื่องนี้ค่ะ เพราะว่าตั้งใจมากๆแบบเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนแบบ appreciate งานเราเยอะๆ เพราะว่าแบบเราไม่อยากแบบทำลวกๆอะไรเงี้ยอยากให้แฟนคลับภูมิใจค่ะก็ฝากโปรเจกต์นี้ด้วยค่ะ
อืม
อ่ะอย่างตอนนี้ไปไหนมาไหนนี่กับพี่เต๋อใครแมนกว่ากันหรือใครเป็น daddy กว่ากัน
ก็ต้องใหม่ปะคะ
อืม เออหล่อกว่าอยู่แล้ว
ยังไง
ใหม่เป็น daddy อยู่แล้ว
แล้วเขาว่าไงเขาว่าไงกับลุคผมสั้นเรา
ก็นี่ใหม่บอกว่าจีบใหม่ได้ เพราะว่าใหม่มีแฟนเป็นผู้ชายแล้วเหลือแฟนเป็นผู้หญิง
อ่า
ได้ขอพี่เตยแล้ว
มีไหมมีไหมสาวๆมาไหม
มี
ว่าไงบ้างยังไงบ้าง
มีด้วยเหรอ
มีจีบหนูอยู่
เออ
แล้วทำยังไงเราคุยเหรอหรือยังไงหรือ
มาลักษณะไหน
แต่เขาไม่ได้จีบแบบจริงจังไงเขาแบบจีบเล่นๆค่ะเขาจีบเล่นๆใช่มาอืม
บอกพี่เต๋อ อ่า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  มาแอลเอิญมาหยอก
มันมี
มา เออมาเล่นๆกับหนูแล้วหนูก็คือหนูเป็นคนชอบผู้หญิงอยู่แล้ว
อ่อนไหวไหม
อ่าอ่า
หมายถึงว่าชอบดูผู้หญิงสวยๆอยู่แล้วค่ะ คือถ้าใครมาเราก็แบบ
ได้ open อย่างเงี้ยเหรอ
นี
อย่างนี้เ
่
พี่เต๋อแอบ
ลยใช่
หวั่นไหมพี่เต๋อแอบหวั่นเออ
ลุงเขาไม่หึงหรอถ้าแบบนี้
ไม่ถึงหรอกไม่หมายถึงว่าใหม่ไม่ได้ไปจะไปเป็นแฟนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าใหม่แค่รู้สึกว่ามีความรู้สึกดีๆด้วยเป็นพี่เป็นน้องอะไรเงี้ยค่ะมี
ค่ะ
เออ
ความรู้สึกดีๆด้วยกับเด็กๆทุกคนอ่ะที่เป็นผู้หญิง
เออ
เพราะเขาก็น่ารักอะค่ะสมวัยกันทุกคนอะไรเงี้ยเราก็ชอบดูเด็กที่แบบ
เออ
ทุกคนที่มาทักเรา
แต่เราก็เปิดทางด้วยไงจีบได้ครับอย่างเงี้ย
จีบได้ครับ
เออ ติดใจเหรอหรือยังไงกับการแบบว่าเป็นสาวหล่อของเราติดใจหรือไงน้องใหม่
น้องใหม่ก็ที่จริงก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองหล่อค่ะแต่มันอาจจะ
เออ
เพราะตัวเองตัดผมสั้นด้วยมั้งมันก็เลยอาจจะดูอย่างนั้นค่ะ
เออเออ
จ้าแม่มาด้วยกันไหม
แม่อะไรคะอ๋อแม่กำลังบงการหนูอยู่
แม่บิวแล้วนะ
โอเค
อ่ะค่ะ
แม่บอกว่าอะไร
แล้วไงต่อ
เดี๋ยว
เปล่า
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่ะ
feedback ตอนนี้เป็นยังไงบ้างกระแสดีขึ้นบ้างไหม
อืม
ดีขึ้นมากเลยค่ะดีขึ้นมากแล้วก็ สภาพจิตใจดีขึ้นมากเลยค่ะก็ขอบคุณทุกคนด้วยค่ะที่แบบเป็นกำลังใจแล้วก็ ทุกๆเรื่องเลยดีขึ้นมากเลยขอบคุณมากเลยค่ะ
เรื่องใหม่พี่ขอโทษนะกับเรื่องดราม่าอะไรเงี้ยมันยังมีกระแสโจมตีอยู่ตลอดทั้งที่เราพูดไปแล้วอะแต่คนก็บอกว่าขอโทษเถอะไม่ขอโทษเลยอะไรอย่างเงี้ยมันยังตีกลับไปอยู่
มันตีกลับอยู่
เข้าใจเลยค่ะเข้าใจจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกเลยค่ะว่าจะขอโทษ สิ่งนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกอะหมายถึงว่าแบบถึงว่าเรารู้ว่าเราทำผิดค่ะแล้วก็เราก็จะขอโทษไปเรื่อยๆแล้วก็อยากให้เวลาเขาเรียกว่าอะไรนะให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เพราะว่าตอนนี้ดาวีก็แบบ เขียนคอนเทนต์ใน YouTube ไหมคะก็พยายามจะลงแล้ว
อืม
ก็คือจะทำคอนเทนต์ใหม่ๆไปกินก๋วยเตี๋ยวกับคุณแม่ไปแบบพยายามทำอะไรให้มันดูเป็นไลฟ์สไตล์ของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ ยังไม่ทิ้ง YouTube แต่ว่าก็จะทำให้มันดีขึ้น
รอบคอบขึ้น
เพราะว่ารอบคอบขึ้นเพราะเรามีบทเรียนอะไรไงคะแล้วเราก็รู้ว่าอะไรดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ต้องขอเหมือน ขอบคุณแล้วกันค่ะทุกคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็ขอโทษขอโทษจริงๆขอโทษแบบทุกคนที่แบบถูกพาดพิงขอโทษขอโทษจริงๆจากใจเลยค่ะ
ได้คุยกัน
มีนอยจนคิดอยากจะหยุดทำเป็นช่วงหนึ่งเลยไหมน้องใหม่ตอนนั้นตอนที่มันกระแสหนัก
ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะแต่ความนอยของดาวิคือ
ๆเออ
พอดาวิสัมภาษณ์มานะดาวิรู้สึกว่า เราต้อง เหมือนเราต้องเอาไปเป็นบทเรียนอะแล้วเราก็ต้องแก้ไขอะเราต้องไม่หยุดคือเราต้องทำให้คนเห็นว่าโอเคเราพลาดแล้วอะเราต้องไม่หยุดนิ่งอะเราต้องพัฒนาตัวเองแล้วก็ปรับปรุงตัวเองเพราะว่าชีวิตคนเราอะไม่เชื่อว่ามันพลาดกันได้ค่ะ
อืมอืม อืมอืม
คนเราเนี่ยมันไม่มีใครที่ไม่พลาดดังนั้นแต่ว่าเราจะเอาบทเรียนจากสิ่งที่เราพลาดมาแก้ไขตัวเองยังไงอันนั้นมากกว่าซึ่ง
อืม
ก็รู้ตัวจริงๆเลยค่ะรู้ตัวมากๆ
มันน้อยจนอยากลบเลยไหมใหม่แบบอยากลบอีคลิปอันนั้นออกไปเลยไหมอะไรเงี้ย
เออคลิปต้นฉบับที่มันเรา
ยังไม่
ดาวิเลือกที่จะไม่ลบ
เพราะว่าอะไรเพราะหลายคนงงว่าปิดคอมเมนต์แต่ว่าทำไมถึงไม่ลบคลิปต้นฉบับเพื่อจะตัดปัญหา
เพราะว่าคลิปก็อยู่ในทุกแพลตฟอร์มอยู่แล้ว
ทุกอย่าง
เออ
มันกระจายไปแล้ว
ถึงลบไปมันก็มี
คือตอนนี้มันกระจายไปทั่ว
ยังไงมันก็อยู่ยังไงมันก็ไม่
เออ
คือคลิปมันอยู่ในทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะแล้วก็เรารู้สึกว่าในตัวคลิปนั้นเนี่ยมันมีคอนเทนต์ตรงอื่น
อืมอืม
ที่มันยังมีอยู่อ่ะมันมีอย่างเช่นมันมี10กว่าคำถามอย่างเงี้ยมันดราม่า2คำถามดังนั้นมันมีคำถามอื่นใหม่ก็เลยคิดว่า
อืมอืม อยากให้ดูตัวเต็ม
ก็นี่คือตัวเต็มนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ายังไงยังไงแล้วเนี่ยลบไม่ลบแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยคลิปเนี้ยมันอยู่ทุกแพลตฟอร์มอยู่แล้วมันถูกกระจายไปหมดแล้วค่ะ
กระจายไปแล้ว
กับเพื่อนเพื่อนฝั่งอีกฝั่งมอคุยกันขนาดไหน
ใช่ คุยกันค่ะคุยกัน
เพราะวันนั้นเหมือนวันนั้นมิวก็ตอบไปแล้วอะไรเงี้ย
พี่มิวน่ารักมากเลยอ่ะใหม่คือใหม่คุยทุกคนค่ะ แล้วก็ไปเจอมิ้นท์มาล่าสุดก็เช็ค
ที่กินน้ำ
เพื่อนทุกคนอ่ะใหม่หมายถึงว่าเช็คเขาว่าเขาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เพราะมันก็เกิดขึ้นจากเราเราก็รู้สึกไม่ดีอะค่ะ คือเขาดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบไม่อยากให้แบบว่ามีข่าวไม่ดีอะไรเงี้ยก็
เพื่อนเพื่อนว่ายังไง
เพื่อนน่ารักมากเลยค่ะ แบบคือพอเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย เราทำให้รู้ว่า เรามองเขาน่ารักแล้วนะ แต่แบบเขาน่ารักขึ้นไปอีก
ยังใหม่เองรู้สึกไงบ้างที่แบบว่า เดี๋ยวนี้เออาดาราก็มักโดนขุดคลิปเก่าๆมาเป็นประเด็นตลอดเลยอะไรเงี้ยทั้งๆที่คลิปนั้นมันอาจจะไม่เกี่ยวกับประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็ได้อะไรเงี้ย
หมายว่าไม่มีใครชอบหรอกค่ะ ใช่แบบการขุดกันอะไรเงี้ยมันไม่มีใครชอบหรอกค่ะ แล้วก็ มันไม่ได้เป็นผลดีด้วยอะค่ะ
อย่าขุดดีกว่าเนาะ
จริงๆ อย่าเลยดีกว่าค่ะ
อย่างนี้มันทำให้ใหม่เสียความเป็นธรรมชาติไหมเพราะว่าจะทำคลิปต่อไปเพราะมันเป็นช่องที่แสดงความเป็นธรรมชาติแต่ไม่กล้า
กลายเป็นต้อง
อืม
ทำเดี๋ยวกลัวว่านิดนึงแตะไปเดี๋ยวเป็นดราม่า
ถ้าใครเป็นแฟนคลับดาวิก็จะรู้ว่ากว่าจะหลุดออกมาจากกรอบหมายถึงว่าหลุดออกมาแบบ มาร่าเริงมาเป็นตัวของตัวเองได้อะมันยากมากๆ เพราะแต่ก่อนนะจะเป็นคนที่ตอบคำถามพี่ๆสื่อก็จะรู้ว่าหนูจะตอบแบบ
เป็น pattern
เออ
pattern น่าเบื่อตอบแบบหนูก็ตอบแบบ
ต่อไปจะไม่ปลดล็อก
ตอบไม่ปลดตอบแบบ หรือว่ากลับไปแบบทันที <laughs> เราก็คิดนะว่าแบบเราควรจะต้องเป็นเราเวอร์ชั่นไหนดีที่มันจะแบบดีที่สุดหรือว่าเราจะเข้าไปแบบไป
อืม
safe zone ของเราไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่นะวันนี้อายุเท่านี้แล้วอ่ะเลิกอายุเท่านี้แล้วหนูก็โตแล้วเนาะก็รู้สึกว่าก็เป็นตัวเองดีกว่า
อืม
ถ้าใคร รักเราเขาก็จะได้รู้ว่าอ๋อเราเป็นอย่างนี้นะ เราเป็นคนสนุกสนานร่าเริงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงมันทำให้เราสูญเสียความมั่นใจไป
รักที่เราเป็นเรา
สูญเสียค่ะสูญเสียเหมือนกันแต่ก็ ไม่อยากจะเข้าไป pattern ตอบแบบ pattern ตอบแบบ ค่ะได้ค่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วอะค่ะ เพราะว่าแบบ ใหม่เคยตอบแบบนี้มานานมากแล้วอะ
เออก็เป็นตัวเองดีกว่า
ก็ใช่ไงคะ
เออ เพราะวันนี้เราเป็นดาวิเราไม่ได้เป็นน้องใหม่แล้วเราเป็นดาวิ
ก็เป็นใหม่ดาวิกาโฮเน่เนี่ยแหละค่ะ
นี่เออเป็นนางงามบ้านน้ำพราว
อย่างมันมี
ที่ดาบ้านผ่า
ชบาบ้านพราว
ธิดาบ้านพราวค่ะใช่
มันมีอีกอันหนึ่งที่พอแบบไปเป็นดราม่ามันมีคนออกมาทำนองว่าแฉแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อเราหรอกแต่คนก็โยงว่าเป็นเราว่าเคยพาไปฝากนู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะก็
อ่ะสู้ไป
ได้เห็นบ้างไหม
ได้เห็นไหมว่าแบบ
อืม
คือใหม่ก็พยายามตามในประมาณนึงค่ะแต่ใหม่อ่ะไม่พยายามเสพเยอะเพราะรู้ว่าตัวเองอ่ะใจก็ไม่ได้เข้มแข็งอะไรหรอก
อืม
ก็พยายามเสพค่ะพยายามดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะเราจะได้รู้ว่าอ๋อความเป็นมาเป็นไปมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่ะไม่
ไม่ของสิ่ง
มี
ไม่
คือ เรื่องอะไรเรื่องคนที่ว่าเราใช่ไหม
เออใช่ใช่ที่ออกมาแบบแฉ
เรื่องคนที่ออก
แฉเราล่าสุดอะไรอย่างเงี้ย
เอาเรื่องอดีตมา
กลับมาดีกว่า
ขุดเรื่องอดีตอีกรอบนึง
เอาเรื่องอดีตกลับ
คือเรื่องอดีตเหรอ คือเรื่องอดีตของใหม่เองเนี่ยนะคะ ใหม่เคลียร์ไปหมดแล้วใหม่ได้พิสูจไปหมดแล้วค่ะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรใหม่ก็ ไม่ได้ติดใจอะไรในตัวเองในอดีตแล้วอะ
ค่ะ
คือตอนนี้อยู่กับปัจจุบันมากๆ แล้วก็ไม่ได้ติดใจไม่ได้อะไรทั้งนั้น แล้วก็อยากจะขอบคุณด้วยซ้ำ อยากจะขอบคุณทุกคนที่แบบ เคยเข้ามาอยู่ในชีวิตของใหม่อะ
อืม
ขอบคุณที่แบบเคยเข้ามาอยู่ในชีวิตของใหม่ แล้วก็เป็นแรงผลักดันที่ทำให้ใหม่ได้มีวันนี้ได้มายืนอยู่ตรงนี้ทุกๆคนเลยนะคะ ทุกๆคนที่คิดดีกับใหม่ ทุกๆคนที่เป็นแฟนคลับแบบ มันเรามาอยู่จุดนี้ได้ก็เพราะทุกคนอยากขอบคุณขอบคุณจริงๆค่ะ
ไม่ได้คิดว่าเขาจะตั้งใจมา discredit ในช่วงที่เรากำลังมีดราม่า
ใหม่ขอเปลี่ยนความคิดแบบนั้นอะเป็นคำว่าขอบคุณแล้วกันค่ะ ขอบคุณที่แบบมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นแล้วมันแบบ แล้วก็ขอบคุณที่คอยสนับสนุนเราอะทุกๆคนแฟนคลับด้วยค่ะ
เรียกว่า
ทำให้น้องใหม่เนี่ย
ไม่ติดใจกับอะไรทั้งปวงที่มันเกิดขึ้น
ไม่ติดใจเลยค่ะ ไม่ติดใจอะไรเลยค่ะ เพราะว่า ก็อยู่กับปัจจุบันค่ะ
ถือว่าคนคนนี้ก็เป็นผู้มีพระคุณของเราคนหนึ่ง
ถือว่าแฟนคลับทุกคนเป็นผู้มีพระคุณของเราทุกคนค่ะ
เออ เรามีทุกวันนี้ได้เพราะว่าแรงสนับสนุนจากแฟนคลับด้วย
ด้วยค่ะ แล้วก็มีผู้ใหญ่ที่ใจดีที่แบบเป็นแบบว่าดูแลใหม่ แล้วก็น่ารักกับใหม่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โอเค
ขอบคุณพี่ๆนะคะด้วยนะคะ
ขอบคุณนะดาวิ
โอ้
อันนี้ตอบเป็นดาวิใช่ไหม
อะไรหรอ
ดาวิ
เสียงปรบมือ
เป็นกำลังใจให้
น่ารักพี่เขาน่ารักพี่เขาน่ารัก I love you.